ได้พ่อเจ้านะเนลองเจ้าลองหูดูเอาโอวยันช้างจะเหนียวสามสิบสองพันเอฟสามใจแทบสิบอันเปิดได้เลยป่าดไหมเปิดเปิดอัปตัเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอฟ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 ไอโอกาสคนหนึ่งชามพักงอ่เฮ้เห็นอะไรก็เห็นรถ mỏi xe khéo đó hèo mỏi xe khéo bỏ hai xe khéo xong rồi bỏ hai xe khéo bỏ ra tận hòa mưa luôn mừng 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 à, mừng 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 cái mừng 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 mừng

เอาไปใส่เป็นนวไปตุใส่เกลือเป็นนวกะสิคันอะไรอีกแล้วง่ายอยู่รอกานนี่คันรู้ป่ะครับนงแน่นเออจุดหรือบ่เออันบ่เนียไม่ได้นะมีเกี่ยวหรือบ้ามีเกี่ยวยาบ้นงัดลงรูปแบบนี่เอออะไอยู่อะไรอยู่จะคือบตีัน hỏi hoa lòng này là một hỏi chị bỏi chỉ chị này hả chị chân lòng chị chân lòng chị chân lòng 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 rồi ากาวเฮียเนี้ยเออกาวไ่ได้กินกินกนี่บ่้เฮแต่วเตียยอย่างเดียวได้พู่เหรอเนาะเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีกันเบิร์ดกุสุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะกระตินดีต้อนรับเข่าสู่จ่องของหมอนยาว สแนลอีกค er, oh. ือเก่าเดอ้อพี่น้องเลยเนาะมาพบปรพอกับส่องของมอยาวในมือนี้ก็ทางมีตู้จักว้เห็ดย่างพี่น้องเลเนาะจังว่าบ่เมื่อยบ่มึนแท้บ่เมื่อยบ่ตวโอ้ยสิปลูกยังนี่ะขุดสิไปูเฮือนลูกเอ้ยเอาบ่ได้สั่งดินมาบ่บ่บ่ได้สั่งเองอืเอาดินนี่เลยคลูกเอ้ย ฮิวยาคุอ๋อมันบกแหงบ่แม่มาแลยนึกว่าพาเดียฮิวยาคุไปทอกลงฮะถมหวานนี่อืมทำมาลูกแกใช้ใช้เฮือนตัวไทยใครยู้เนาะโดยมันไดมีเฮือนตัวไทยบ่ใ่มีเลยลูกทองคองมันอะไรเอาบัดเจ้าแกเข่าแกน้ำขึ้นมาเลยใบแกแล้วหามเอาลูกใช่ไหมข้าวลาวหลักห้าะ ค่ะเดี๋ยวฮารลูกเอ้ยบ่มีเฮือนมันรถไถอืมเดี๋ยววันเราจะชิบูว่าเราจชิปลูกช่างแล่ของน้ำก็ขุดแล,ล้วบ่ขุดแล้วลูกเอ้ยเ,ย,อยเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วเอเอแม่กห็หาร์มาแต่ควาดน้ำช่างพอดีเห็นเบาหนึ่งมาเจ้าเมก็ยังใบไทยฮอตชิ้นฮอตเชื่อไปขอดำส่างใช่บันดนี่ยพุ่นนานข้าวโ่นพุ่นอืมไก่แท้ โดยไปตักน้ำมขึ้นกับน้องกิ๊กแม่หากระยางมาไปเห็นชมลูกมายาไปคุ้นนี่แหละกับหมูมาน้ำไปผัดน้ำชางสางกินนี่เนาะโดยแม่ป้าเต้าพี้องไงเนาะแดดซำเนาะคุดเลยตอนแรงผาลูกขนเขาแดดอ่อนเลยไอ้คุผู้จมจม อ๋ออ๋ออขุดไปลูกค้นแกคอยเห็ดไปเนาะคอยเห็ดไปหิวไปมือเล็กมือน้อยลูกเอ้ยหนักแดดทำนะหนับมือสีห้อนบ่บันนี่หนับมือสีห so ้อนแร่บาทเบิ้ดดบ่หนาวแม่บ right? ันน un ี่เบิ้ดได้นหนาวเลยเนาะทีมอดแร่ที่ห่อนแล่หรอยบาทมีแต่เร้อนสีขาวสงการนะเนาะแม่นห้อนแ้่บาทเนี่ยเขาโถชื่อเราไงมีแต่เดือนสีเดือนหาแร่บาทเนี่ยมีแต่แสง่ไม่งั้นแสงกระปอมเงียบยับยับบาทเนาะโดยโอ้โธ่ สบายดีับน้อยลูกกีี่ละเยบาดีป็นจกเชื้อลูกอือืมอืมฮอนฮอนฮอนฮ่อนไปองเลยเนาะมาแม่มาคุดใส่ตู้ดิฮะยังก็จวจิ๋วจจเ่จจบจกมจมีอือ จิ้มจุก,กันเดียวก็ได้ี่เอามาเอาใส่คุไปถอกใส่เพื่อนนะอ๋อโตนางอีเอาคุลูกมาถอกบังประตูไปใช้ทำไมอยูยย่อยู่จีเนะอยู่ถ้ากันก,ก,ก,กินข้าวกินน้ำกํหลังไรกลับอันชิน้นโตอพอช่างเอามาให้ พอสร้างกับชีนมาใสาเ่เด้มาให้มาเนี่บ่เป็นเพื่อนนั้นชื่อซีนค่ะบ่เห็นเพื่อนนำมาฉงให้โอ้เห็นเพื่อนมาฉงค่ะเด้โอ้พี่ยำใจเนาะพอสร้างเลยก็ะไรโอ้ยครับอ,คา,อาคุดลูกระวังถือแข้งถือขาเจ้าของเนดะ้าถือไม่ลูกวาคุดทางคุดลอดนันก็บ่ได้เนียนบ่ได้ดอกบ่เนียนบ่ได้บด่แม่ <se ller> เมันแต่เหอะอ๋อุดเาปลูกพริกชดหได้อดปลูกผักปลูกพริกชัโอ้พอด้กินแลวนี่ขุดหน่ากิ่ขด้รขุดเองนกระหู้ครับ <c oughs> เป็นเอบเป็นเอบออก้อนนี่นม,ม,ม,มันโมเรเนียนเนาะมาเแม่รอย่านวนุลูกโอ้ชอยกันเฮ็ดชอยกันคุดรวมพลังดินพ่นทั้งนี้กะโอ้พี่น้องแล้ว ห้อง,น,งน้ห,หน้องน้ไหเอาอยู่ทงพี่เลยเนาะห้องน้ำเนี่ยเอาอยู่ทงเกือนพี่ดอกกาว่า,าน้ำนี่เห็มันไหลลงเส้น,นี่มมัอนี่กุ่นแล้วหแ่นุ่หอมาวะโอ้เราขุดแบบนี้เลยพี่น้อง,งเลยเนาะขุดแบบว่า สองแยกท่อเลยเนาะอืมเยกท่อใส่ซีทอ่อพี่้องเลยเนาะมาดน่ะแม่กินข้าวเสอวยอยู่ แดดเนาะมีเตะช่วงหนึ่งแรงทั้งภาคกันเห็ดช่วงอันถึงเทียงที่โอ้อยจะไปเห็ดได้เป็นล้มเป็นแด้อย่างไร้มยมเลยมันแดดแห้งช่วงนี้นะช่วงแรงเทั้งภาคกันคอยคุดคอยอยังเห็ดเอา Bên xe mình hỏi nhạc nhạc phần này Xe cặp phòng Nhịp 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 Ơp Lại bò up, เออแก่งเฮงนี่มีตู้นี่ก็ได้เนาะอ่าไงไว้พ่อให้เพิ่นได้กินเทือกินเฮงไวเ้เด้วยหน่อหน่อยนอี่พ่ออะไรมีตู้กินเทือกินเฮงทำนี่ยังแบบพ่อได้กินเทือกินเฮงเขาก็ม,มีไปมีครอบครัวใหม่สิได้กินกับทำนี่ตอนนี้แหละเนาะ เจ้าหน่อยนี่ก็ไปอยู่เฮือนเมียบ่นเลนี่เมนก่นองไก็ไปชูลูกห้าเมียบ่นแล้วรถชามชาแกดินรถชามชาแกขิดินครับโอ้แต่กุ้มด้วย เอาเอาเอาไปเอไว้ะพนดว่าวดพ่นนี่กัโดยเกือบเต็มพุ่นแล้วอา่าขุดแล้วปลูกพริกชัปลูกผักชัยวันนี้โอ้โกโพอได้แบะมากินน้ำ นอนแดดช่วงเที่ยงชี้กับพักน้ำมันยจนเป็นลมเป็นแรงเลยมันคือตอนแรงนะพี่น้องเลยสูงแรงเหลือบวชที่หามงกุฎมุง่งทั้งเฮ็ดพอสร้างเพิ่นมาเมื่อเช้านี้บ่โอ้ย่นมาปล่อยไก่ปล่อยไก่ไะย่ะนะเพื่อนนับไก่อันเทียน้องนี้ พเพลี้ยงไก่บ่เท็ตัวหน่อยเทะไ,ก,ก,ก,ไก,ก่น้องกิ๊กครเมยน้องกิ๊กครด้วยเออไก่ยังหน่อยเถอะไก่เพื่อนอาไว้มาเลี้ยงขาเลยโอ้หน่อยเถะมาขาย <g ul ing> ไม่มาฆาเราวะมันสีอิ่มอยู่บ่อิ่มลูกเออแป๊นแหล่อ่าอ่าอ่า เยอะมากเลย สับจนอ้อนพี่น้องมันห้อนให้คร <c oughs> ับก็เก็บข้าวเก็บข้าวดอยเมื่อปอู่มื่อกินข้าวแล้ว เราต้กินมันกินนี้น่องกินซ้นพอสร้สางเรา,าให้ข้สร้างก็ดีแต่เนาะซ้นเราใครให้ครับได้ทำไมเอ้เยคึงเดี่ยวอโตขึ้นได้ใหญ่มาเนี่ยเพ่

ประทางนะ<ด>ประทางกับเมื่อบอ้เอ,อากินเมียหน่อยหนึ่งก็หน่อหมาเมียเพิ่นโทถ่ทำอบอโดยคือว่าเมื่อชกเมียเลยอืมอ่ะเอ,อ๊บนักบ่ครวชนักอยู่ <laughs> โอ้ยเมย์เมยเมยพี่ดองเลย โอ้ตีมนันด้วยขึ้นตะทัง้งแท้ตีมั้ยด้วยยกชับบานนี่มาครับอ่า เขาดีมันเทเองมาไออนายน้องน่าสบายดอกดิแต่เธอะมัหนักขึ้นหนักขึ้นเนเอามันหน่กแห้งมันแห้งเขาหนักเพรคันโลอกอะฮะลงงานเอางานเอาอยู่น้องก็ได้ยิ่งดอวยเพ่แท้ตัวนะตัวก็เท่แท้ฮะโอ้ตัวว่าตัวก็เท่แท้ น้องผัดเหมนแด้อเ,เออไหนละครับน้องผัดไส้เอาขนมนั้นไม่ให้เลยนะไห้กระตารถนะหาเลยหาเลยเอาเก็บเอางงเก็บคอยฝุกงได้ฝุ่ลุได้ไหมครับหงแห้งรถ <c oughs> <c oughs> เนี่ยโทรกงก็ได้เลยเฮ็ดช่วงแรงพูดอะไรคำเฮ็ดกะช่วงเทียงที่โอเราวังคุนลมเป็นเร่งเลยเมื่อยได้หนึ่งเฮ็ดบ้าขนมไม่นะอระมาหนึงม uhm ันนี um, uh, uh, um, はは lad, ่เดียวแหละนั่นแหละนั่นแหละแฟน วัดพอดีนนโปโลตัวนี้วัดพอดีได์เดอเก็บร้อยแล้วบ่เปลี่ยนน้ำเก็บร้อยแล้วผ่านผ่านผ่านไปดีบ่จบเมชานี่แหละมังรันแล้วอืกไปนี่ละเด้อ เราสอบไปถ่ายทำน้อยๆก่อนชาวจจเอ้าพอน้กเนาะขนมใครเปิดได้คนนั่นกินคนเอาเอาพักตาก่อนบุยากเด้เปิดเรื่อยๆ้าอ่ะมามาก่อนดูเปิดได้พอเจ้าหน่อี่ลองเจ้าลองดูดูเอาหัยยันช่างจะมีเราสามสิบสองพัน ฮับใจแบบปิดได้เลยปาดไหมเปิดเปิดอัตันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันฮับฮึบฮึบให้โอกาสคนหนึ่งชามพักเฮลเห็นอะไรก็เห็นรถ่อยเสียเขียวเด้อใหลโอกาสคนละชพัก่อยเสียเขียวบอให้เสียเขียวจำหลับว่าให้บอกให้เสียเขียวมือล้วน

ยอมบ่บายเพิ่นเบิ่งก่อนเลยเปิ่นเบิ่งก่อนเปิ่งหลักการเพิ่ลก่อนบ่เปิ้ลก่อนมันมีวิธีอยู่ดอกเปล่าไอเอาเฮ็ดคักท่า่ได้กินบาดนียเอาเมื่อคอยเบิ่งก่อนเบิ่งเดรเดเรียมมันก่อนเราอ่ะเอ๊บเตี้ยงไรบ่ยอมละบาดนี่อาซอยกันซอยกันอาซอยกันเอ้าอาซอยกันซอยกันลองเบิ่งลองเบิ่ง ซอยกันรับนีอะไรกับเซบจุกอะเซ็เลวสิมเนตยังน้อยกว่าโพน้อยโมเมนต์ยังเลยแต่ขวอยังเปิดมาเลยอืมว้าได้ก้าเนให้ได้บันแขวแขวฮึกระโวยหลังตับรถได้แขวสิรอนมานี้แล้วแขวยังม่ได้มาดิ บ่ได้ไปตู้กครบัได้อวานตีน่อยจะห้องกับใครบ่ได้คอยเปิดแล้วบ่ได้ใช้คอยเหยกยักบ่ายปไม่ได้กินปลไปตู้กับบได้บ่ได้รูปไรรูปไรย้อน่่กบซดิ้งแล้วดิซ oh? ําดิ้งอยากกินเหล่าเนียอะไรง้กินตุ๊กี่เปิดเป็นเด็ดขูดเลยเบิ้งอะไราเบิ้งอะเบิ้งอะไราีิเบิ้งให้ อี่ยอมเลยเนาวเจ้าตัวเองบัดนี้เจ้าตัวเองเนเจ้าตัวเองก็บุ๊เลยแบงไงมาพี่ให้สองมือรดมาฮะมอสคอยขึ้นคันนนบอสคอยตอนแกอะคอยว่าสิกินแก้บ่ได้แก้บ่ได้คอยได้กินตัวตัวเป็นธงนั้นเมาเมาเจ้ากไฟมาจุดนี่้ mì tôm lòng lông gọn loại bán đồng hòn nam mầm ngọn nó còn làm vào chờ con bò chưa con bò chưa con này. chưa con bò chưa con bò chưa không? bò chưa à, con <laughs> ừ. bò chưa này bò chưa con bò à. chưa con bò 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 chưa ขอย้อนเสียงเล่นนะข้าวปลาสกินได้ขอยว่าสกินขอยเปิดบ่ได้ขอยาสามสิบสองพันเพราะว่าขอย้อนซื้อซื้อกินเลยเพราะท่านได้กินข้าวเลยเจ้าว่าเห็นมันตลอดแต่จะเสียบแท้แต่ว่าถ้าเลยตัวกินตัวเป็นทุงงั้นเปิดบ่ได้บาเปิดบ่ได้เพราะว่าใหน้อยนี่เปิดเขาเปิดบ่ได้กันบาดมือไปจักบอกหยิบมือฮักหยิบมือฮัก เยอนเปิดกล้อเปิดกลองัยาวเยมือจนักนเนีนมันในเงาเจ้าก็ยังคุมอยู่เนาะอยากเล้องได้เนาะผ่ามาตายครับเยีเยเรียบร้อยยเติิดน่อยเพิ่มบเติมหน่อยเพิโใหญ่เคมเลยป้ารุ่นนี้ากเลยเนี่โอ้กกักได้เนี่บ้งออ điểm mắc bố chờ ta ăn mấy hoa được du gần đấy nó bùi Cứ bà hết cái này thì bỏ Hả? Bà าเอาไปเสพนัวไปตุใส่ใส่เกลือไปนัวกับิคันว่าอะไรอีกแล้วง่ายอยู่ล็อกบานนี่คันวบครับนเนียนเออ

Ê, Ma mama. Mia vẫn mì bà lạy. Nóng ngon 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 mời tôi lắm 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 này? lắm luôn lắm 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 ยูน้ำพอดูข้ามป้าแซขอกป้าก่อนเด้อโดยมันแดดดกับบรรากันเห็ุได้เหอเป็นลมนะไหนถ่ายแดดนอนก้อนใช่้ลูกไอกันหอีกช่วงแดดนอนโดยหาะคุนหวานนี่ลูกเอ้ยหิวจะคู่รถชากับตนแหลงรถเข็มบมี่บ่อเพื่อท่าได้ใส่กระช้าแกวบะมี่ยัง ลายรถยูอันรถเก็นหนึ่งค่ะพี่วินะเมนจะได้รถเก็นกระิบอดอนกะได้รถเก็นใส่คู่ทิเลยใส่คู่หิวเอาหลัวใส่คู่ใส่กระชามเพื่อจะได้แต่ละนานถึงหน่อยลึงชิ่ถึงน้องอี ขีองถุงซื้งงัวซื้งัวชิ่นเลกตะกี้น่ผลประกาศหาซื้อประกาศพพุ่นี้คนบราหม่ันสี่ี่ชี้คลองพาเดียวเอาป้าขอบใจได้เถิดเด้อดีไม่แห้งออกป้าก่อนบานเด้อสบายดีนะน้องๆเด้อสบายดีสบายดีจ้าจ้า